สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาแล้วมาบุกถึงแบบว่า
ไอ้ ปานบอกคุ้งไว้ถ่ายเด้อ ได้ล่ะ ป้า
ทางในเลยแหละหรือว่า
ปานบอกคุ้งไว้ถ่ายได้ไว้เดี๋ยวตำสมน้ำ
เขาบอกว่าก้นบึ้งของแบบว่าสำนักงานเพชรลำเพลินเนาะ
ตำสมกับลำง่วง
แล้วก็มาเจอกับดีเจแล้วมาดีเจอแล้วทุกคนเพิ่นก็มาฮอดแล้วกับพร้อมทีมงานเพิ่นเนาะทุกคนจังหน่อยที่ขาวสีแผ่นกล้องมาให้เบิ่งว่าเพิ่นมากับไผแหน่จักคนแหน่เนาะมีไผแหน่เนาะทุกคน
ไลฟ์สดถ่ายทอดสดได้
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ส่งมาสิ ตรงนี้ครับเอามุมนี้ได้แต่บนเวทีก็นิดหน่อย
นี่มาเพิ่นมาเลยเด้อครับมุมมืดนิดนึงสบายดี
เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีครับ
เจหนึ่งมาฮอลเล สบายดีสบายดี
แต่ยินแต่เสียง
เนาะ เสียงต้องมาก่อนนะสบายดีนะสบายดีทุกคน
เสียงก่อนดี
มาทีมงานดีเจหนึ่งบ่หรือว่าจังได
บอมาจากกรุงเทพครับ
โอ้ย
ตั้งใจมาเบิ้งนี่แหละ
โอ้คือการกับเจขาวเจขาวก็ตั้งใจมาจากลาวเหรอ
อันนี้ก็มาแต่บุรีรัมย์
อ๋อ
ก่อนมาแต่บุรีรัมย์ ตั้งใจมากนี่แหละ
โดยกลับมาหอดมาถึงมาเจอกันเนาะ เอาว่าจังไดกับผู้ใหญ่เพิ่น
นะ
อันเขามาเจอกันโดยแบบว่าเนี่ยนะเขา
อีกวันหนึ่งแล้วเนาะพอกัน
บ่เขาเอิ้นหยังก็เขาใส่คำว่าบุญพลาบ่
โอ้กับสายนิ่งสายแน่นกับบุญพลานั่นแหละ
สายหนึ่งสายแนนเพิ่นว่า
เหมือนกันกับคุยกันกับ ดีเจ เต็กหนึ่งคุณบ้าน
นอนอยู่บันหยังเอเจยังสักอย่างเคเจมีหยังก่อนโรงแรมที่มือเฮานะเคซี
KC ออกไป KC บ่ เพราะว่าข่อยน้ำหาอยู่เมื่อคืนจนสอดแจ้ง
บ่ นะ นะบ่แม่นสลบเลยบ
ตี 5เกือบ6
่
โมงเช้าเมื่อคืนนี้นอน
นั่นแหละจะนำหาตอนใด
น้ำมาเดี๋ยวหาเอาไปทางไหนนอกคน
กล้าเนาะ สมเพิ่นว่า
ถ้าอยากอยู่
สมเพิ่นว่าจวดๆอีเลยเพิ่นว่าเพิ่นนำหาเบิ่งเพิ่นสภาพเพิ่นจะเอาตัวบ่รอดเพิ่นเมื่อย <laughs> ยังบอกว่าเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเก่าตัวบ่หลอดบ่ได้
เออ
พ่อใหญ่วางไหนเนาะพ่อใหญ่
แล้ว เสี่ยวหักกระแส
เสี่ยวหักอยู่แถวนี่ไปให้ไปเบิ่งเฮ็ดป้ายเฮ็ดหยัง
โอ้
แก้ป้ายแม่
ยังบ่เห็นเพิ่นได้เข้ามาเห็นแต่เอ่ยพร
เดี๋ยวเขามาครับเดี๋ยวเขามา
เด้อ
ครับ แต่เห็นแต่พี่น้องเขา
เห็นตัวจริงเพิ่นเลยเด้อทุกคนเพิ่นนี่เด้อเนี่ยเจ๊ขาวก็ได้เห็นตัวจริงเลยถ่ายคลิปน้ำเพิ่นแล้วตามนี่
ฝากช่องฝากช่องกันเด้อ
นั่นเห็นว่านั่น
ฝากส่องน้ำแน่เพิ่นว่า
ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับเด้
เจ๊กหนึ่งวันเฉลิมคือเขาเคยได้ยินแต่โดนเลยจะจัดรายการโดนเลยบ่
อ โอ้ยจัดจนแล้วครับ
เพราะว่าสมัยก่อนเขาฟังวิทยุเขาคุ้นๆอยู่
ผมใหญ่มาจากอุบล
การพี่น้องสุขคนครับ
โอ
ตอนอยู่อุบลผมเป็นนักข่าวเป็นพิธีกร
้ ไอ้ก็ขึ้นแล้วว่าจังไรก็มาคิดในกล้องมันนั่นหนึ่ง
นะ บอยฮักฮาสิให้ไปเป็นพิธีกรมาเป็นพิธีกรเป็นลำเพิ่น
ผู้หนึ่งกับเสียงเพราะผู้หนึ่งกับเสียงแหลมขึ้นเลยทั้งคู่คนนะ
นี่แล้วเป็นตั้งเป็นเอกลักษณ์
แม่นวะ
เป็นจุดเด่น นี่ ได้
บ่ได้อันนี้บ่ได้
เป็นยัง
อันนี้ได้แต่อันนี้บ่ได้ <laughs> เพราะว่าให้จับไม้กระสั่นแล้ว
โอ้ย จับไม่กับซันแล้ว
จับไม้กระสั่นแล้วแม่น
แม่นบ่
ซอยกันบอกซอยกันบอกแต่อยู่
ซอยกันเว้านอกจากโดนๆน่ะสิน้อยนึงแบบนี้
เอ้ย
มันนัวหัวม่วนไปนำเนาะเป็นยังไงคืออันนั้นอยู่เฮ้ย บ่เพิ่น ฮะ โอ้โหใส่แว่นเนาะ โอ้ยแต่แล้วหมู่เฮามื้อนี้เจ๊ขาวว่าสิเอาโชคดีอยู่ฮะจักหน่อยเพิ่นเขาก็มาแล้วเนาะ
ฤดูกาลนี้ เตรียมความพร้อม
ก็ตั้งใจมา
ความพร้อมจักเปอร์เซ็นต์
เมื่อคืนนี่ก็มาแล้วแล้วก็เมื่อคืนนี่ก็มาแล้วแล้วมื้อนี้ก็มาอีกแล้วก็อยู่น้ำตักกลางคืนอีกคันบ่หักเนี่ยนะคันบ่หักบ่แพงบ่มาขนาดนี้นะ
ถ้าบ่ติดฟ้า มันก็สิได้เปิดฤดูกาลตั้งแต่
เพราะว่าเจ๊ขาวมาก็ 2 มื้อนี้แล้วเนาะ
มื้อนี้แล้ว มื้อนี้แล้ว
เดินทางมันก็ถือว่านั่นแหละ
ย้อนฟ้าย้อนฝนครับเฮาก็บ่คิดว่า
คือเพิ่นนี่เพิ่นก็
ฝนจะ
มาแต่กรุงเทพจุเจ้านี่
ตกไปตัวกลาง ปานนี้
คันบ่ได้หักบ่ได้แพง
ครับ
แสดงว่าทั้งเรื่องของ
นี่บ่ได้มาเนาะ
เวทีกับพร้อมแล้ว
ก็มาด้วยใจเนาะ
ไฟเครื่องเสียงต่าง
เพราะว่าโดยเพราะว่ามา
คือ
ๆต่างๆกับพร้อมแล้วมันบ่ครับ
กับไกลเติบจุเพิ่น
อุปกรณ์ต่างๆที่เราเตรียมความพร้อมไว้แล้ว
เดินทางก็บ่แม่นน้อยได้
ครับผมครับ
นะครับหมายถึงว่าเฮ็ดที่จะพร้อมที่จะออก
โอเคครับ
นะครับ
ครับ
หมายถึงว่าอุปกรณ์ไฟแสงสีเสียงมันจะมีอยู่แล้ว
จักหน่อยสิพาไปเลาะเบิ่งคำหลาอยู่ไสแล้วไปหาป้าหน่อยเนาะทุกคนเนาะเจ๊ขาวก็สิเลาะก่อนหน่อยหนึ่งเนาะก็สิเข้าโต๊ะไปก่อนจังได้มาใหม่นะครับ
แต่ว่าตัวนี้หาติดฟ้าติด
ถ้าเพิ่นสิตกนะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผม ความแตกต่างระหว่าง ฤดูกาลที่ผ่านมากับ
เสียงเพิ่นน่ะนะเพราะเสียงเจ๊ขาวกันแหลมเจ๊ขาวกันเลยแบบต้องถอยออกก่อนหน่อยหนึ่งแบบสิ
ในส่วนของฤดูกาลนี้ เอาที่เราได้
จะลอย ไม่ทักทายสบายดีกันเลยเนาะคนบ้านเฮาคนบ้านเดียวกันนี่เนาะ
โอ้ยกำลังคุยกับแม่เฒ่าอยู่
โอ๊ยไม่ต้องคุยกับเพิ่นหรอก
แม่เฒ่ามาแต่พุ่นคือกันเด้
ไม่เฒ่าไปสั่งยังไม่เฒ่า
เอิ้นเพิ่น
อายุอ่อนกว่าเฮา
บ่แม่นเพิ่นมีลูกสาวเอิ้นแม่เฒ่าเบิด
เว้ย ลูกสาวเพิ่นนี่ได้ นางหนูเพิ่นบ่
คันเพิ่นมีลูกสาวเพิ่นเอิ้นแม่เฒ่าเบิด
ว่าละของขึ้นเพิ่นอยู่
ว่า
เนาะตอนผู้ใดผู้ใดบ่แม่นเนาะผู้นั้นผู้นั้นเนาะกัดเนาะลืมไป ผู้หนึ่งกัดแล้วล่ามหมดทุกคน
มานั่งร่มกับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาแต่พูนแสดงบ้านเดียวกัน
มาล้มกับเพิ่น แม่คำลา เจหนูนะสาวแล้วก็เจ
โดย
ยังก็เจ หมีเนาะเจหมีเนาะก็ให้เพิ่นคุยกันก่อนเจขาวก็สิไปอาจารย์จะร้องเพลงเพิ่นชื่อหยังอาจารย์แต่งเพลงเพิ่นชื่อหยัง
เจ้า อาจารย์ซ้อ
อาจารย์ชอบเพิ่นอยู่ใส่
อาจารย์ซ้อนี่ห้วยเพิ่นมาแล้วบ่เนาะคือท่านเห็นรถ
เพราะว่าสบายดี
เราอยู่ห้องพระ อาจารย์ซ้อ
น้องโม น้องโมน้องโมน้องโม
โมมีสติครับ
มาแล้วเขาก็เจอเพิ่นได้นี่ฮะเนาะ ไปธุระมา
กินข้าวกินน้ำแล้วตัว
แม่นแม่นเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นเอาฝากอันนี้มาให้
อีหยังล่ะ
ยาให้แม่เพิ่นเด้
โอ
เพิ่นฝาก้มาให้
ยา
เจ๊ขาวก็งงอยู่เพิ่นฮู้จักกันได้จังใดว่าเจ๊ขาวสิมานี่จังใดฝากให้แม่เพิ่นได้เด้อเพิ่นว่า เฮาก็บ่ฮู้ยาหยังเพิ่นฮ้อ
พระอาจารย์เพิ่นเอาให้มาเนาะ
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าเฮาขับรถไปส่งเพิ่นอยู่อันนั้นเพิ่นเด้ อยู่หยังก็ อยู่กาฬสินธุ์
โอ้ เพิ่นก็เลยเอาย
บัดนี้เพิ่นก็เอาฝากให้อันนั้นแหละ
าสมุนไพร
แม่นแม่นเฮาก็บ่ฮู้
โอ้เบิ่งก็คือเฮ็ดละครเนาะ
นะ
เบิ่งก็คือเฮ็ดละคร
แม่นบ่
พระอาจารย์
เมื่อคืนนี่ถ้าเบิ่งเจ้าอยู่ได้มันบ่เห็น
ฝนตกแล้วบาดเพิ่นก็เลยว่าเอาลั่นมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นลั่นมื้อนี้ลั่นมื้อนี้ให้มันเต็มสูบเต็มถังยายพวงก็สิมา
ฝนตกฝนตก อะไรมันนี่นะ นะ บ่
ครับเพราะว่ายายพวงแม่เล่าล้มแล้วบัดนี้พาแม่ไปอันโรงพยาบาล
อ๋อ
มื้อนี้ว่าสิเขามา
สวยเหมือนเดิมเลยเนาะ <laughs> ครับ
บ่มี กำลังสิเตรียมการกันอยู่เทิงหน้าเวที
แม่นแม่นแม่น สิไปลิ้นกับป้าหน่อยกับแป๊บหนึ่งไปแหละ
ป้าน้อยอยู่ร้านน้ำแข็งใสโดย
อยู่เพิ่นอยู่ร้านเนาะ เดี๋ยวขอบใจหลายเด้อเจ้ขาวกับสิไปเมามอยกับป้าหน่อยกันเด้อทุกคนฮะ ไปแล้ว เพราะว่าสิไปคุยกับป้าหน่อยก่อนเพราะว่ามากระทักทายสบายดีเพิ่นก่อนทุกคน อ๋อก็เห็นพี่พรแหละทุกคน จักหน่อยเพิ่นกานั่นแหละเพิ่นกะลั่นเวทีจักหน่อยเจ้ขาวก็สิไป ม่วนๆก็เพิ่นจวดๆหน้าเวทีเนาะ ตอนนี้พี่พรเพิ่นกำลังไหว้ศาลอยู่ ก็ ให้เห็นเพิ่นแวบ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 หน่อยหนึ่งเพราะว่าเพิ่นคาเวียกอยู่เนาะแต่เพิ่นก็ยังสบายดีเนาะทุกคนให้เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนจักหน่อยมาคุยกับเพิ่นเจ้ขาวก็สิเดินไปต่อ โอ้ขอโทษเด้อสิเดินไปต่อ ป้าหน่อยป้าหน่อย โอ้ยคิดฮอดคิดฮอดเข้าไป มาหานี่มาหาเด้อหน่อยป้าหน่อย
ค่ะ สวัสดี อันนี้ก็ FC เราสิแฮ
เจ๊ขาว เนอะสบาย
FC พลพรุ่นบุกเบิก
เพราะว่าเจ๊ขาวก็เป็น FC ป้าหน่อยเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นทักเพิ่นผมบ่ตอบได้
ค่ะ เอานี่ คนอื่นอ่านไม่ได้อ่านเลย
เมื่อนั้นเพิ่นอ่านเพิ่นก็บ่ตอบ
ไม่ได้ดูขอโทษค่ะ
นะ
ขอโทษค่ะ มันเยอะ บางทีมันวิ่งอย่างนี้อ่านไม่ทันค่ะ
เนาะเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่ทุกคนเนาะ
กินไหม แตงใส
กุหลาบแก้วกินหยัง
เอาบอน้ำแจ๋วน้ำแข็งใสเนาะ
กินหยังลูก กินข้าวลูกสาวลูกสาวลูกสาวงามกว่าแม่เนาะ
โอ้น้ำแข็งใส ลูกสาวลูซี่
ผู้ใดซื้อโบให้ลูก ตุ้มหูใครซื้อให้ โอ้โลดเนาะ FC สั่งมา
FC ฝากมานะ FC พลพสุดยอดนะ
กุหลาบเขียวกันนั่งเฮ็ดหยังลูก คุยกับผู้บ่าวอยู่บ่
กุหลาบเขียวกับมา แอวกินน้ำแข็งใส
อ๋อ
ว่าหันกับลูกสาวเจ้าแอวแล้ววันนี้
มา แอวแล้วอ่ะลูกสาวคำลาไปแล้วเพิ่นไปใส่แล้ว
แอวเลยอัน ไปแล้ว
ฮะ
เอาถ้วยไปไว้หาที่
บอสสิฝากของให้เพิ่นนะเพิ่นขึ้นแล่นไปเลยเพราะว่ามีคนฝากมาบ่อยากถือโดนนะ เออจะอยู่ใส่แหละ
ล้างถ้วยอยู่เห็นไหมพี่คำล่าเสียยัง
เห็นบ่ เพิ่นล้างถ้วยอยู่บ่อ๋อจังหน่อยเพิ่นลงมาเดี๋ยวทุกคนสิเอาของให้มาให้เพิ่น
กินบ่นี่น้ำแข็งใสไหม
เฮาโบโบโบเด้อให้กุหลาบเขียวเนาะจังหน่อยสิพาไปเบิ่งหน้าเวทีอีกรอบหนึ่งเอาไปหน่อยนอนนี่บ่
เอา เขียว ไม่นอนนู่นเลยที่บ้านนู่นแหละ
อ๋อตกใจใครนอนนี่
อันนี้ของหมอลำ หมอลำเรานอน
อ๋อทุกคน
หมอลำ
เมื่อคืนนี่เจ๊ค่ะ เมื่อคืนนี่ก็อยู่จนถึงเกือบตี 2นะ นะ ใช่
มาฮอดโดนแล้วบ่ครับ
มาฮอดแต่เมื่อวานนี่ แม่น
เซารีสอร์ทนอนบ้านเฮาพุ้นเด้อ
เพิ่นจะในยูทูบ
แม่นบ่
แม่นยูทูบเปิดลาวช่องย่ำเพิ่นพาไปร้านนะครับ แม่ร้านปิ้งไก่
อ๋อ แม่น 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 แม่น
เจ๊ขาวเซโน
เจ๊ขาวเซโน ตัวจริงอาจสิขี้ร้าย เพราะว่าเวลาใส่กล้อง ใส่กล้องหลอกเอาหน่อยหนึ่ง
โอ้ย กล้องหลอก
ตรงปกอยู่เลย
บ่ตรงปกตาย
ตรงปก
ตรงปกอยู่
ทุกคนเขาบอกว่าบ่ตรงปกปานใด
สาวมาแล้วน่ะ
ลูกสาว อ่ะ ลูกสาวมาแล้ว อ่ะ ฝากหน่อย โอเค เว้ย เอาอันนี้ให้ลูกสาวก่อน